สวัสดีทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะชาววันพุธนะครับ คนที่เกิดวันพุธ และไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองก็ดีนะ คลิปนี้นะครับ เราจะมาทำนายดวงกันว่า ห้า อย่างที่จะเกิดขึ้น ภายในปี สองห้าหกสี่ ของคนที่เกิดวันพุธมีอะไรกันบ้าง คลิปนี้ดูได้ทั้งคนที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนเลยนะครับ อย่างไรก็ดีนะ ดูจบแล้ว Subscribe ไลค์ หรือแชร์ ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณมองเห็นคลิปนี้นะ เอาล่ะครับ ไปดูกันเลยนะ อย่างที่หนึ่งนะครับ เรื่องของครอบครัวนั่นเอง คนที่เกิดวันพุธอย่างแรกที่มีโอกาสก็คือเรื่องของครอบครัว นั่นก็แปลว่าอาจจะได้พบปะกับคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้น หรือการที่จะได้มีครอบครัวเป็นของตัวเองนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่จะได้เจอในปีนี้แหละ อย่างที่สองนะครับ คุณอาจจะเป็นได้ทั้งผู้แพ้และผู้ที่จะชนะ รวมไปถึงว่าการอยู่ตรงกลางเพื่อประนีประนอมการทะเลาะกันของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นปีที่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นนั่นเองนะ อย่างที่สามนะครับ คือเหตุการณ์นะ หมายถึงว่าในปีนี้นะครับ คุณจะเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือรวมไปถึงว่าการให้ความช่วยเหลือคนอื่น หรือเข้าไปอยู่ในภาวะต้องช่วยเหลือคนอื่น และรวมไปถึงภาวะคับขัน แต่ก็ระวังฟืนไฟด้วยนะครับ มาถึงข้อที่สี่นะครับ กำแพง ในปีนี้นะครับ เหมือนว่าคุณจะสร้างกำแพงไว้นะ เพราะอาจจะระวังตัวเองหรือกั้นปราการไว้ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ รวมไปถึงว่าในปี สองห้าหกสี่ เป็นปีที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวนั่นเอง ข้อที่ห้านะครับ เรื่องของความร่วมมือ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย หรืออาจจะมีการสันติวิธีกับใครคนหนึ่งก็ได้นะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำนาย ห้า สิ่งที่คุณจะเจอนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ไม่ว่าคุณจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนก็สามารถดูได้นะ ไว้ยังไงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูจบแล้วก็ Subscribe บ้างนะ ไปแล้วครับ นอนหลับฝันดีทุกคนนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ